เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ CT Scan เป็นเครื่องที่สามารถใช้ตรวจอวัยวะต่างๆได้ทั่วร่างกาย นอกจากนี้ก็ยังมีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่อง ทำให้ในปัจจุบันภาพที่ได้จากการตรวจ CT Scan มีความละเอียดคมชัด ช่วยให้แพทย์ในแต่ละสาขาสามารถเลือกตรวจวิธีการรักษาที่เหมาะสมให้กับผู้ป่วยในแต่ละรายได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี AI มาช่วยในการจัดท่าผู้ป่วยทำให้ได้ท่าที่ถูกต้อง ได้ภาพที่คมชัด และยังมีระบบควบคุมปริมาณรังสีทำให้ผู้ป่วยได้รับปริมาณรังสีที่น้อยลงด้วยค่ะ
สำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจ เครื่อง CT Scan รุ่นนี้จะช่วยให้แพทย์ตรวจหาความผิดปกติของหลอดเลือดหัวใจได้ภายในระยะเวลา 20-30 นาที เช่นการดูหลอดเลือดเลี้ยงหัวใจหรือ Coronary CTA เมื่อเราทำการ CT Scan เราจะเห็นระบบหลอดเลือดและโครงสร้างของหัวใจทั้งหมด ใช้ในการตรวจดูหลอดเลือดหัวใจตีบตัน รวมถึงความผิดปกติอื่นๆของหลอดเลือดหัวใจ รวมถึงการติดตามผลการรักษาในผู้ป่วยที่ทำบายพาสหลอดเลือดหัวใจ หรือขยายหลอดเลือดหัวใจด้วยบอลลูน กลุ่มเสี่ยงที่ควรได้รับการตรวจได้แก่ผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บแน่นหน้าอก หรือผู้ที่ทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจและมีความผิดปกติ หรือไม่สามารถแปลผลได้อย่างชัดเจน รวมถึงผู้ที่มีประวัติความเสี่ยง เช่นเบาหวาน ความดัน ไขมัน สูบบุหรี่ หรือมีประวัติครอบครัวมีหลอดเลือดเลี้ยงหัวใจตีบ นอกเหนือจากนั้นเครื่อง CT Scan รุ่นนี้ยังสามารถวัดปริมาณแคลเซียม หรือหินปูนในหลอดเลือดหัวใจ หรือที่เรียกว่าแคลเซียมสกอร์ โดยใช้เวลาในการตรวจประมาณ 10 นาที สามารถจับภาพขณะที่หัวใจเต้นได้ดี เป็นการตรวจที่ไม่เจ็บตัว ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล และไม่ต้องฉีดสารทึบรังสี วิธีการตรวจแบบแคลเซียมสกอร์ เป็นการตรวจปริมาณหินปูนที่สะสมในผนังหลอดเลือดหัวใจได้อย่างแม่นยำ ว่ามีปริมาณมากน้อยเพียงใด และมีความเสี่ยงที่จะเกิดหลอดเลือดหัวใจตีบหรือไม่ เป็นวิธีการตรวจเพื่อป้องกันภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากหลอดเลือดหัวใจอุดตัน ซึ่งมีโอกาสเสียชีวิตสูง หากไม่ได้รับการตรวจในกลุ่มเสี่ยง ซึ่งได้แก่ผู้ที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคหัวใจ บุคคลทั่วไปอายุตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไป ผู้มีโรคประจำตัว ความดันโลหิตสูง เบาหวาน โรคไต และผู้ที่มีพฤติกรรมสูบบุหรี่ หรือในกลุ่มคนอ้วน
สำหรับผู้ป่วยโรคกระดูกและข้อ เครื่อง CT Scan นี้สามารถช่วยให้แพทย์ใช้ในการวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำ เช่น รอยร้าว แตกหัก รวมถึงเนื้องอกของกระดูกบางชนิด และการผิดรูปของข้อและกระดูกครับ โดยภาพที่ได้จะมีความคมชัดมากขึ้น เรายังสามารถนำมาประมวลเป็นภาพแบบ3มิติ เพื่อช่วยให้แพทย์วางแผนการผ่าตัดรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
สำหรับผู้ป่วยโรคระบบทางเดินอาหาร เครื่อง CT Scan นี้สามารถช่วยวินิจฉัยความผิดปกติของโรคในช่องท้อง โดยเฉพาะโรคของหลอดเลือดในช่องท้องได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น